ไม่ถึง 1 ล้านบาทก็ขับรถเบนซ์ได้แล้วค่ะ กับรถเข้าใหม่วันนี้นะคะ กับราคาเพียงแค่ 999,000 บาทเท่านั้นค่ะ กับ CLA 250 AMG ได้สีขาวสุดสวยคุณหนูสุดๆเลยนะคะ
Yes.
และที่สำคัญคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 26,000 กิโลเมตรเท่านั้น ใครกำลังตามหาอยู่รีบด่วนเลยค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ แล้วราคาก็สบายกระเป๋าแบบสุดๆเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะได้ความเป็นสปอร์ตคูเป้ซีดาน คุ้มแล้วก็ลงตัวสุดๆเลยค่ะ ด้านหน้าคันนี้นะคะยังมาพร้อมกับตัวท็อป AMG สำหรับล้อคันนี้เป็นล้อ AMG ขนาด 18 นิ้วค่ะ ตัวลายจะเป็นลายดาว 5 ก้านคู่นะคะ พร้อมกับตัวคาลิเปอร์เบรกแล้วก็จานเบรกของ AMG ด้วยค่ะ คันนี้ได้ยางใหม่ด้วยนะคะ คุณลูกค้าที่ได้ไปคุ้มมากๆ เสริมหล่อให้คุณลูกค้าอีกหนึ่งจุดค่ะ กับกระจกมองข้างเป็นสีดำเงานะคะ ให้ความสะดุดตา ตัดกับตัวรถสีขาวลงตัวมากๆ และตัวขอบกระจกคันนี้ทั้งหมดนะคะ สังเกตดูเลยค่ะว่า เดินด้วยขอบกระจกสีดำยิ่งดันให้ตัวรถเด่นมากๆ หลังคาด้านบนเป็นหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof สีดำอีกเช่นกันนะคะ สวยสปอร์ตครบเลยค่ะ และอย่างที่ตูนบอกไว้นะคะว่ารถคันนี้เป็นแบบสปอร์ตคูเป้ซีดานนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ กระจกเป็นแบบ frameless ทั้ง 4 บานด้านหน้าด้านหลังนะคะ สปอร์ตมากๆค่ะ สำหรับตัว CLA นะคะ เขาจะเป็นการจำลองย่อส่วนมาจากรุ่นพี่ใหญ่ CLS ค่ะ ก็คือทั้งรูปทรงตัวรถนะคะ แล้วก็ความ slope ของตัวรถ รวมถึงไฟท้ายที่เป็น signature ของเขาด้วยค่ะ ดีไซน์เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นเลยนะคะ รวมถึง diffuser ของ AMG ด้วยค่ะ เขาจะเป็นปลายท่อคู่ รวมถึงมีสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะคะ แซมให้ด้านล่างมีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ และสำหรับพื้นที่เก็บของคันนี้นะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ มีทั้งความกว้างแล้วก็ความลึกที่ใส่กระเป๋าเดินทางได้หลายใบเลยค่ะ ราคาดีแบบนี้นะคะ ย้ำอีกหนึ่งครั้งค่ะ กับราคาเพียงแค่ 999,000 บาทเท่านั้น รับรถได้กลับไปขับสบายๆ คันนี้ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชัน แถมเลขไมล์เพียงแค่ 26,000 กิโลเมตรเท่านั้นด้วยนะคะสำหรับรุ่น 250 ค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ ขนาดอยู่ที่ 2,000 ซีซี คันนี้ได้พละกำลังแรงม้าถึง 211 แรงม้าเลยนะคะ แล้วก็ได้เกียร์ 7 สปีดด้วยค่ะ เครื่องยนต์นี้นะคะ ตูนบอกเลยค่ะว่าขับคล่องตัวสุดๆ แล้วอัตราเร่งก็ดีมากๆ ใครนะคะที่กำลังสนใจหรือว่ากำลังตามหาอยู่ต้องรีบสแกน QR code มาสอบถามไปที่ฝ่ายขายได้นะคะ หรือว่าสนใจคันอื่นเพิ่มเติมค่ะ สามารถเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ที่ Catalog Online ของเรา www.benk.com เรามีสต็อกคันอื่นๆให้เลือกมากกว่าอีก 200 คันแบบจุใจเลยนะคะ ด้านในนะคะ คันนี้สวยใสเนียบไร้ที่ติจริงๆเลยค่ะ เริ่มจากตัวเบาะเลยนะคะ ความพิเศษของตัว CLA 250 ค่ะ ก็คือเบาะเป็นทรงสปอร์ต bucket seat นั่นเองนะคะ ตรงกลางจะเป็นตัว Alcantara ค่ะ แถมตัวปีกเบาะทั้งหมดนะคะ จะหุ้มด้วยตัวหนังไมโครไฟเบอร์ เดินด้วยด้ายสีแดงให้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตมากๆเลยนะคะ มีพื้นที่เก็บของมาให้ ใส่แก้วน้ำหรือว่าใส่ของได้นะคะ ตรงนี้ก็ยังสามารถใส่ได้อีก 2 อัน ถัดขึ้นมาด้านบนจะเป็นตัว controller ที่ใช้ control ในส่วนของตัวแดชบอร์ดตรงกลางนั่นเองค่ะ โหมดการขับขี่นะคะจะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ สามารถปรับได้ 3 รูปแบบนะคะ ทั้งโหมดสปอร์ต โหมด Eco แล้วก็โหมด manual นั่นเองค่ะ CLA ถือว่าขับสนุกอีกหนึ่งคันเลยนะคะ ใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ คุณผู้หญิงใช้ได้ คุณผู้ชายก็ใช้งานได้ค่ะสำหรับพื้นที่ใช้สอยด้านหลังนะคะ รูปทรงของรถเขาจะเป็นแบบสปอร์ตซีดาน เพราะฉะนั้นตัวหลังคาเขาก็จะมีความ slope ลงมาค่ะ แต่ว่านั่งได้ไม่อึดอัดเลยนะคะ รวมถึงมีตัวไฟด้านหลัง แยกเปิดซ้ายขวาได้เลยค่ะ สรุปเลยนะคะสำหรับ CLA 250 AMG คันนี้เป็นรถปี 2015 ค่ะ เลขไมล์วิ่งมันน้อยมากๆเลยนะคะ เพียงแค่ 26,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ กับราคาที่สุดพิเศษที่สุดเลยนะคะ เพียงแค่ 990,000 กับอีก 9,000 บาทเท่านั้นค่ะ คุ้มสุดหยุดไม่ได้ต้องคันนี้เท่านั้น ใครมาดูก็ต้องหลงรักต้องรีบแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาที่เบนเคที่เดียวจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ